เมื่อคืนนี้เฮาพักอยู่โรงแรมภูเทวดา <laughs> เมืองปากซอง คืนหนึ่ง โอ้ อากาศเย็นหนาว แต่ได้อยู่นี่ปานยามหนาว เย็นเยือก สินอนแบบบ่ต้องเปิดแอร์ก็ได้ <laughs> สมเพิ่นเป็นเมืองฝนแปดแดดสี่ เพิ่นว่าอากาศอยู่นี่สิเย็นสบายตลอดปี บ่มีฮ้อน มีแต่หนาวเท่านั้น แล้วก็มีฝนตกอยู่ตลอด ครึ้มอยู่ตลอด จั่งว่าเฮ็ดให้อากาศเมืองปากซองนี่เพิ่นอากาศดี เหมาะแก่การเพาะปลูกพวกทุเรียน พวกกาแฟ พืชผักอื่นๆ เป็นเมืองแห่งผลผลิตทางการเกษตร ว่าซั่นก็ว่าได้เนาะ อ้าว อันนั้นก็เป็นจุดเด่นจุดดีของเพิ่น เมืองปากซอง มื้อนี้เช้านี้เฮากินข้าวกินปลาแล้วแต่เช้า ก็สิพากันไปเที่ยวและไปชมน้ำตก เพราะว่าบ้านเพิ่นน้ำตกมันหลาย น้ำตกที่เฮาสิไปเช้านี่คือน้ำตกตาดเยืองซะก่อน จั่งใดก็ตามเนาะ ไปไสก็ซ่างจะต้องถ่ายรูปบันทึกภาพเป็นที่ระลึกไว้ซะก่อนแล้ว พักไสนอนไสไปไสก็ต้องมีรูปเสมอ กินข้าวเช้าข้าวเปียกซะก่อน พวกไอ้ข้าวจี่หมู่นั่นละ ตามสไตล์ของอาหารเช้าทางเมืองลาวเพิ่น พวกเฮาแต่ละคนตื่นขึ้นมาก็สดชื่นเด้ แล่นใส่น้ำหมอกทันที เห็นบ่หมอกก็เนาะ ขับรถไปบ่เกิน 100 เมตร แนมไปบ่เกิน 100 เมตร เห็นแต่หมอก บ่สามารถมองเห็นถนนหนทางได้ เป้าหมายแรกมื้อนี้เฮาก็คือน้ำตกตาดเยือง นี่ละ มาฮอดแล้วน้ำตกตาดเยือง เยืองนี่เฮาก็เคยมาดูแล้วล่ะ <laughs> แต่ก็มาเบิ่ง มาแต่ละเทื่อก็บ่ผิดหวัง อยู่นี่เพิ่นก็จัดตกแต่งปรับปรุงไปเรื่อยๆ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ห้อยนั่นแขวนนี่ไว้ พอได้ถ่ายรูป เฮามาบริเวณทางก่อนสิลงก็พบพ้อเด็กน้อยปัดกวาดสะอาดสะอ้าน แต่งโตเป็นเด็กน้อยชนเผ่าต่างๆ เพิ่นว่าแถวนี้เป็นพวกเผ่าชาวเขาหลายเผ่าเด้ ตอนนี้ก็ถือว่ามาเที่ยวตาดเยืองยามฝนเนาะ น้ำก็ดูหลากหลาย มาตาดเยืองเที่ยวนี้เฮาสิเน้นเรื่องของการเบิ่งทางเทิงไปแหล้ว น้ำไหลตาดผ่านตาด ต้นทางน้ำสิไหลมาก่อนสิโตนลงตาดเยือง การเบิ่งการชมจุดนี้ก็งามคือกัน เพิ่นเฮ็ดสะพานเฮ็ดทางย่างไว้อย่างดี คันไปเบิ่งทางลุ่มแล้วบ่ค่อยเห็นดอก เพิ่นว่ายามฝน มันมีแต่ไอน้ำขาวไปเบิด แนมมาบ่เห็นหยัง บ่คือมาตอนยามหนาวหรือยามแล้ง ยามนั้นจึงสิเห็นน้ำตกชัดเจน
บนไหลนี่มันไหลลงไปทางลุ่ม เป็นหมอก อันนี้ตาดเยือง อันนี้แนวด้านบน ไป เดินเดิน คือน้ำตกตาดเยือง
ยามฝนนี่ โอ้ย ยามน้ำหลากหลาย เป็นตาย้านในน้ำแฮง ฉะนั้นต้องระมัดระวัง หนึ่ง การมื่นการล้ม อย่าลงไปย่างบริเวณน้ำ เฮาต้องย่างตามทางสะพานเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ พุ้นละ สายธารทางน้ำมันก็สิไหลมาแต่พู้นทางหน้าพุ้นไหลลงมา จึงสิมาตกลงบริเวณตาด จุดนี้ก็เป็นจุดชมวิว ทุกมื้อเพิ่นก็สิเน้นมาทางนี้ล่ะ นักท่องเที่ยวสามารถมาย่างเบิ่งได้ แต่ก่อนคันมาก็ลิ้ววับๆ ลงแต่ทางลุ่มพู้นแล้ว ย่างลงไป เพิ่นจึงได้ให้ฉายาเมืองน้ำตกตาดเยืองว่า น้ำตกขาขาวสาวลาว เพิ่นว่า ลงไปเลิกๆ ก็จะย่างขึ้นมาสิเห็นขาขาว เพิ่นว่า จ้างก็บ่เห็น ไกด์ลาวมีตั้งแต่ใส่ผ้าถุงครอบตะตุ่มไว้ อันนี้ก็บรรยากาศน้ำตกตาดเยือง เฮาถ่ายรูปตั้งแต่ทางเทิงฝั่งลงไป ว่าลงไปเลิกปานใด เห็นละอองน้ำไอน้ำขาวเต็มฟ้าเต็มไปเบิด ลงไปหั่นเปียกเบิดแล้ว ถ่ายรูปก็บ่ได้ ฉะนั้นเลยบ่ต้องลง ยามแล้งยามหนาวแม่นอยู่ ที่จริงคันลงไปทางลุ่มแล้ว เฮาสามารถย่างไปนำทางย่างที่เพิ่นเฮ็ดไว้ ไปกระต๊อบน้อยๆ ทางหน้านั่นที่เห็นน่ะ ไปจอดไปหยุดบ่อนนั้น ถ่ายรูป แนมขึ้นมาทางน้ำตกสูงๆ โอ้ย งาม <laughs> ยามหนาวยามแล้งมันบ่มีไอน้ำหลาย คือแนวนี้ล่ะ นี่คือน้ำตกตาดเยือง
ให้บอกแน่ แกมาฮอดขนาดนี้ บ่เคยบีบมักนาว
อีกอันหนึ่งที่เฮาเห็นสังเกตเห็นหลายคือไอ้บักเขือบ้าดอกลำโพง เพิ่นคือปลูกไว้หลายแท้บุญ มันตกแต่งหรือมีประโยชน์แนวใดก็บ่ฮู้ อันนี้ก็ทางย่างขึ้นมาจะมีรูปแกะสลักไม้ตั้งเป็นแถว รูปชนเผ่า เผ่าชาวเขา เผ่านั่นเผ่านี่ตั้งเรียงไว้ เผ่าละตู เผ่าละแว เพิ่นว่า เพราะว่าแถวนี้เป็นย่านของชนเผ่า ก็เป็นองค์ประกอบการตกแต่งท่องเที่ยวอีกอันหนึ่ง เฮาไปก็เห็นอยู่เรื่อยดอก อันนี้ก็คือบรรยากาศของตาดเยือง ทางขึ้นทางลง ทางข้างก็มีบ่อนขายของ ขายผลไม้คือกัน ขายกาฟงกาแฟ มีทุกอย่างตามสถานที่ท่องเที่ยว ได้เบิ่งชมน้ำตกตาดเยืองพอสมควรแล้ว เฮาก็ขึ้นมาแล้ว มันฝนตกนำ ต้องฟ้าวแหน่จักหน่อย ก็ได้ฮู้ได้เห็น เคยไปเคยมาแน่แล้วละ ว่าซั่น นั่งถ่ากันซื้อข้าวซื้อของ ช้อปปิ้งซะก่อน เฮาก็ไปจุดต่อไป ยังมีจุดต่อไปที่จะไปเที่ยวไปเบิ่งอีกอยู่ สำบายดีเด้อ ขอบใจหลายๆ